สวัสดีครับ คุณย่าทิพย์
สวัสดีค่ะ
คุณย่าทิพย์อยู่ที่ไหนเอ่ย
ร้าน Sakda Shop บ้างแม่
วันนี้คุณย่าทิพย์มาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะ คุณปู่ก็จะตัดหญ้าหน้าร้านนะคะ ดูมันแบบดูสวยมากเลย ไม่ได้มาหลายหลายนาน
หญ้ารกเยอะมากเลยครับ นี่ เดี๋ยวคุณย่าทิพย์ก็
แต่แล้วหญ้าก็จะตอนกิ่งไทรเกาหลีนะคะ
อ่า คุณย่าทิพย์ก็จะตอนกิ่งไทรเกาหลี
ส่วนที่ตอนแล้วก็ล่างงอกแล้วนะคะ
นี่นี่เลยครับ
ลูกค้าสั่งมา
โอเค นี่
ที่สองกิ่งนี้คือรากงอกแล้วเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวลองจุ่มน้ำก่อนเพื่อเขาจะรอด
โอเค
แล้วก็อันนี้เตรียมเตรียมอุปกรณ์ไปแล้วนี่
อ๋อ เดี๋ยววันนี้มาตอนไส้เกาหลีเพิ่มครับ คุณย่าทิพย์ พอดีมีลูกค้าสั่งมาครับ นี่เลยต้อง
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็จะตอนเพิ่ม
มาตอนเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย นี่เลยครับ อ่า ไม่ใช่เรื่องยากเลย โอเค เยี่ยมมากครับคุณย่าทิพย์
คุณปู่ก็ทำการตัดนะคะ ตัดอย่างสวยงาม นะคะ ข้างในตัดเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วเหลือตรงข้างหน้านะคะ กำลังตัดข้างหน้าอยู่นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วมาดูหลังการตัดกันนะคะเป็นยังไงบ้าง คุณปู่ตัดหญ้าเสร็จแล้วเหรอ คุณปู่ตัดหญ้าเสร็จแล้วเห็นไหมคะเยี่ยมเลย เก่งมากเลยคุณปู่โอเค เห็นไหมคะเยี่ยมเลย เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บขยะ อืมเด้อเห็นไหมคะ